แต่ว่าไปดูที่สมุทรสาครก่อนนะคะสมุทรสาครรายงานตัวเลขเมื่อวานนี้คุณผู้ชมก็พบอีกนะคะเอ่อเมื่อวานนี้ของสมุทรสาครเนี่ยมีรายงานจากแฟนเพจของโควิด
ครับ
สิบเก้า สมุทรสาครนะคะมีการระบุยอดตอนบ่ายสองบอกว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าสิบสาม ราย เป็นคนไทย เจ็ดสิบสี่ ราย ต่างด้าว สิบเก้า ราย ก็ทำให้มียอดผู้ป่วยสะสมจากครั้งนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด ราย รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล สองร้อยหกสิบเก้า ราย คนไทย สองร้อยสี่สิบห้า ราย แล้วก็เป็นต่างด้าว ยี่สิบสี่ รายนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขรายงานจากเมื่อวาน ทีนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่มีการพบผู้ติดเชื้อโควิด ตั้งแต่ตลาดกุ้งนี้นะคะตลาดกุ้ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สมุทรสาครตรวจค้นหาเชิงรุกในชุมชนไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบหก ราย แล้วก็มีการตรวจทางห้องแลบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ราย ปรากฏว่ามีผลบวกที่ติดเชื้อเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก ราย ซึ่งก็แบ่งเป็นคนไทย เจ็ดสิบเจ็ด ราย แล้วก็ต่างด้าว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย ก็อย่างที่ทราบนะคะว่าตัวเลขเนี่ยก็
อืม ครับ
ยังคงเพิ่มอยู่ แต่ถ้าดูเมื่อวานเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าไปเจาะเฉพาะที่เป็นแรงงานเนี่ยจะน้อยลง
อืม ใช่ ใช่ลองไปดูสิ
ใช่ไหม
ตัวเลขของคนไทยเนี่ย
อืม
เจ็ดสิบสี่ จาก เก้าสิบสาม ที่เจอ เมื่อ เมื่อวานนี้วันเดียวเจอ
ค่ะ
เก้าสิบสาม ที่สมุทรสาครเนี่ยนะ
อืม
เป็นคนไทย เจ็ดสิบสี่ นะ ต่างด้าวเนี่ย สิบเก้า ราย ในขณะที่วันแรกๆที่เราตรวจที่สมุทรสาครเนี่ย
อืม
ต่างด้าวแบบโอ้โหเยอะมากนะครับ แล้วคนไทยน้อย
ใช่
นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเขาค่อนข้างที่จะจำกัดวงของแรงงานต่างด้าวได้แล้วล่ะ
อืม
ตอนนี้ที่ตรวจเจอเนี่ยก็คือบรรดาคนไทยที่ไปสัมผัสไปอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
มันก็มองเป็นแง่ดีได้นะว่าน่าจะจำกัดวงได้พอสมควรแล้วนะครับแต่จากการที่พอเราไปจำกัดวงเขาเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นตลาดกลางกุ้ง เราก็ล้อมแล้วก็ทำเป็นโรงพยาบาลสนามขึ้นมา
ค่ะ
ที่สมุทรสาครเนี่ยตอนนี้มีโรงมีอีกจุดหนึ่งแล้วล่ะ ที่ ที่ ที่เขาทำขึ้นมานอกจากที่ตลาดกลางกุ้งเนี่ยนะ ตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่โรงพยาบาลสนามเขาใช้คำว่าศูนย์เป็นศูนย์การแพทย์อะศูนย์ศูนย์บริการนะ
อืม อืม
ก็จะมีชื่อของ ของ ของเขาขึ้นมาศูนย์สาครจุดๆๆอะไรเนี่ย
ที่อยู่หน้าจวนผู้ว่าเลยใช่ไหมคะ
ขออภัยจำไม่ได้ใช่อยู่ตรงใกล้ๆตรงจวนผู้ว่าตรงนั้นเลยนะครับ
อืม
เพื่อยืนยันว่าปลอดภัยนะ บรรดาผู้ว่าก็อยู่ตรงนั้นได้ การที่ไปจำกัดแบบนั้นเนี่ยมันก็มีภาพแล้วก็มีข่าวจากของทางฝั่งเมียนมาเองบอกว่ามันละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือเปล่า
อืม
ทำไมถึงว่าไม่ได้ดูแลให้ดีโน่นนี่นะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยท่านอัครราชทูตที่ปรึกษาด้านแรงงานประจำเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานี่ ท่านเดินทางมาตรวจเยี่ยม แล้วให้กำลังใจแรงงานประมงต่างด้าวเมียนมานะฮะไปที่องค์การสะพานปลาจังหวัดสมุทรสาครนี่แหละ โดยที่มีพลเรือตรีปกครองมณธาตุพลิน ผู้โฆษกศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล หรือว่าสรชลให้การต้อนรับ พอท่านทูตไปดูนะ ท่านทูตนี่กล่าวชื่นชมเลยนะ บอกว่าเนี่ย สรชลสมุทรสาครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานภาคประมงได้ดูแลแรงงานประมงชาวเมียนมาเป็นอย่างดี เสริมภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของชาวเมียนมา แล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาตรงนี้ไม่มีนะ บางทีอย่างสื่อเมียนมาเนี่ยเขาก็อยู่ฝั่งโน้นถูกไหมฮะเขาไม่ได้มาดูพื้นที่จริง
ค่ะ
เขาก็รับฟังจากข่าวอีกทีนึงเนี่ยอาจจะมีความกังวลก็เลยข่าวออกอย่างนั้นไปนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่านี่ท่านทูตเนี่ยลงมาพูดคุยดูแลเองนะฮะ
อืม อืมนะคะ ทีนี้อย่างที่ทราบกันนะคะว่าจุดเริ่มต้นเลยที่เป็นไข่แดงก็คือสมุทรสาครนะคะ ก็ทำให้เกิดการเชื่อมโยงไปในหลายๆจังหวัดที่
ครับ
ไปติดเคสจากสมุทรสาครเพราะบางคนเนี่ยก็ไปซื้อของไปขายบางคนก็
อืม
ไปเที่ยวหลายๆอย่าง ปรากฏว่าทำให้ตอนนี้นะคะโควิดระลอกใหม่เนี่ยจากการแถลงข่าวของสบคเมื่อวานนะคะก็ยืนยันว่าตอนนี้มีผู้ป่วยตามจังหวัดที่รับการรักษาแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับจังหวัดสมุทรสาครสะสมทั้งหมด
ครับ
สามสิบแปด จังหวัด อันนี้เป็นตัวเลขของจังหวัดที่ทางคุณหมอทวีสินนะคะแถลงเมื่อวานนี้แต่ว่าทีนี้พอช่วงบ่ายๆหน่อยหรือเย็นๆขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่ามันก็จะมีเพิ่มอีกใช่ไหมคุณจิติวัฒน์
อืม ครับ อาใช่
จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ตอนนี้คาดว่าน่าจะเกิน สี่สิบแต่ว่าตัวเลขที่แบบเอาแบบเป๊ะๆตรงๆกันเลยเนี่ยเดี๋ยวรอทางสบคเนี่ยแถลงอีกครั้งหนึ่งยืนยันว่ามันมีแล้วทั้งหมดกี่จังหวัดนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องรีบควบคุมแล้วก็ระมัดระวังกันทีนี้
อืม ครับ ครับ อืม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ